วันนี้พาทุกท่านมาชม Audi S3 Sportback ตัวนำเข้า CBU ทั้งคัน รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับตัว Audi S3 Sportback Quattro นำเข้า CBU ทั้งคัน มี 1 รุ่นย่อย ราคาอยู่ที่ 3,550,000 บาท โดย Audi S3 นะครับมาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 4,351 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,816 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,438 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,636 มิลลิเมตร ซึ่งตัวนี้นะครับความพิเศษอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของตัว Audi S3 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร หรือ 1,984 ซีซี พ่วงเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 290 แรงม้า ที่ 5,450 รอบถึง 6,500 รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ที่ 2,000 รอบถึง 5,450 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ S-Tronic พร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro โดยอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ภายใน 4.8 วินาที ซึ่งถือว่าน้องๆซูเปอร์คาร์เลยนะครับ ไล่กวดกันได้เลย ความเร็วสูงสุด top speed ล็อกอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูต่อในส่วนของรายละเอียดและสเปคของตัว Audi S3 กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi อยู่แล้วนะครับ เป็นทรงหกเหลี่ยม พร้อมกับการตกแต่งสีดำนะครับทำให้ดูดุมากยิ่งขึ้น ตัวไฟหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบ LED พร้อมกับ Daytime Running Light เป็นแบบ LED นะครับ การตกแต่งกันชนด้านหน้านะครับ ก็เป็นการตกแต่งที่มีการเสริมคิ้วสีดำเข้าไปนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยมีความดุมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับก็มีเส้นสายนะครับที่ลาก2เส้นยาวขึ้นไปนะครับทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้น พอมาดูต่อที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ เส้นสายด้านข้างของ Audi นะครับเรียบง่ายยาวตั้งแต่ไฟหน้าจนไปถึงไฟท้ายนะครับ ในส่วนของล้ออลลอยนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับเป็นสีทูโทน ขัดเงานะครับใช้ยางขนาด 235 35 R19 นอกจากนั้นนะครับความพิเศษนะครับยังใส่คาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้ด้วย ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับซึ่งเป็น LED เต็มระบบนะครับแล้วก็เส้นไฟท้ายนะครับก็จะมีลูกเล่นนะครับมี detail ที่จะทำให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับด้านล่างก็มีการตกแต่ง diffuser ด้านล่างใหม่นะครับทำเหมือนช่องดักอากาศด้านหลังนะครับแล้วก็มาพร้อมกับท่อไอเสียปลายคู่ออกข้างละ2ฝั่ง มาดูต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในของตัว Audi S3 นะครับจะมาพร้อมกับการตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดกับตัวคิ้วโครเมียมอลูมิเนียมสีเงินนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบ multifunction พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ S ลงไปนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift มาให้ด้วย ในส่วนของหน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบ Virtual Cockpit นะครับขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกับตัวหน้าจอตรงกลางนะครับ MMI แบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อตัวสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับรวมถึงบลูทูธ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมกับระบบดันหลัง lumbar support มีตัว Memory Seat มาให้ แล้วก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ เป็นลาย stitching นะครับ เหมือนข้าวหลามตัด พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ S นะครับบนตัวเบาะ ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็มาตรฐานนะครับนั่งได้ 3 คน แล้วก็สามารถพับได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับระบบปรับอากาศนะครับก็มาพร้อมกับระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระ 3 โซนนะครับด้านหน้า 2 โซน ด้านหลัง 1 โซนนะครับนอกจากนั้นครับการตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับนอกจากตัววัสดุอลูมิเนียมสีเข้มนะครับก็จะมีการตกแต่งไฟเรืองแสงนะครับหรือว่า Ambient Light เป็นสีขาวเพิ่มเข้าไปนะครับ มาดูต่อในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถุงลมนิรภัยมีมาให้รอบคันนะครับมีระบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้ มีระบบล็อกเบรกขณะหยุดนิ่งนะครับ Audi Hold Assist นะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็น ABS EBD TCS ESC นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังช่วยในการเข้าถอยจอด มีกล้องมองภาพด้านหลังมาให้ มีจุดยึดเบาะ ISOFIX มาให้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Cruise Control นะครับ แต่ยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ยังเป็น Cruise Control ปกติอยู่ ในส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 7 สี เริ่มต้นกันที่สีเหลือง Python Yellow Metallic สีแดง Tango Red Metallic สีฟ้า Turbo Blue Solid สีดำ Mythos Black Metallic สีขาว Glacier White Metallic สีเทา Daytona Grey Pearl และสีน้ำเงิน Nirvana Blue Metallic ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับมีสีเดียวก็คือเป็นสีดำตัดด้วยตัวอลูมิเนียมสีรมดำนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว Audi S3 Sportback นะครับ Quattro ตัวแรงอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Audi นะครับกำลังแรงม้าสูงสุดถึง 290 แรงม้า กับราคาอยู่ที่ 3,550,000 บาท ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ รถ Hot Hatch สมรรถนะสูงนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ